Welcome to Tanya-EngChannel. ช่วงนี้ยังอยู่บ้านกันหรือเปล่า I do not go out. คลิปวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วสำหรับวลีที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า do. Do me a favor. Do me a favor. When you ask someone to do something for you or you ask for the help หมายความว่าเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนเนี่ย นอกจากที่เราสามารถพูดคำว่า "Can you help me?" ได้แล้ว ยังใช้คำว่า "Could you do me a favor?" or "Can you do me a favor?" ได้อีกด้วย ไปดูตัวอย่างกันเลย Can you do me a favor and close that window? I am a little bit cold. คุณพอจะช่วยปิดหน้าต่างตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมอะตอนนี้ลมเข้าหนาวๆยังไงก็ไม่รู้อะ Could you do me a favor and carry that box for me? It's too heavy for me. คุณจะช่วยยกกล่องลังนั้นให้หน่อยได้ไหม มันหนักอะยกเองไม่ไหวนั่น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 นะ Do me proud means when someone do something very good for you and you're so happy, you're so satisfied. My daughter's grade is very good. She does me proud. เกรดของลูกสาวฉันเทอมนี้อ่ะมันเจ๋งมากเลยทำให้ฉันภูมิใจสุดๆไปเลย Your performance is outstanding. You do the company proud this year. เฮ้ย ปีนี้ทำงานดีมากเลยรู้ไหมทำให้บริษัทภาคภูมิใจในผลงานของ you มากๆเลย Yeah, do something blindfolded means when you can do something very fast, very fluently, even you close your eyes, you still can do it. คือหลับตาทำยังได้เลย It's so easy. I drive to the park every single day. I can drive blindfolded. เนี่ยขับรถไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะทุกวันเลย หลับตาขับยังได้เลยตอนเนี้ย You know, I shopping here every week. I can walk here blindfolded. มาช้อปปิ้งที่ห้างเนี่ยทุกอาทิตย์เลย ตอนนี้ให้หลับตาเดินยังเดินได้เลย จริงเหรอเดี๋ยวไหนลองสิไหนไปสิ Next, do the math means you should think about it. Yeah, think, think more, more, and again, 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 again. หมายถึงว่าลองกลับไปคิดใคร่ครวญตรึกตรองดูก่อนนะจ๊ะ He's so bad to you. You should do the math. What you should do to him. แฟนแกคนนี้มันใช้ไม่ได้เลย ลองกลับไปคิดดูใหม่ไหมว่าจะคบต่อหรือว่าจะทำยังไงดี Do the math. ต้องให้สอน That's not the right thing to do. You should do your math. เฮ้ยทำแบบนี้มันก็ไม่ค่อยถูกต้องนะเว้ย ลองกลับไปคิดดูใหม่ก่อนไหม Do more harm than good. It means when you decide to do something, the effect might be bad more than good, so you might not do it. เสีย มากกว่าได้ เพราะฉะนั้นไปคิดดีๆนะจ๊ะ Do the math. Yeah, right, good. If you exercise too much, it's more harm than good. ถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ย จะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะสิ I think your offering is good, but it might be more harm than good for me. จริงๆ ข้อเสนอที่ให้มามันก็โอเคนะ แต่คิดไปคิดมาเนี่ยข้อเสียน่าจะมากกว่าข้อดีนะสิ เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ จบแล้วจ้า รีบกดติดตาม กด follow กดติดกระดิ่งเอาไว้เลย ครั้งหน้ากลับมาเจอกันจ้า Bye. Blind floated. No, it's not. This is hair floated. I can talk. Hair floated. เออสำนวนใหม่